กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านครับ อ่ะครับมาผมมาเจอกันเสาร์ดึกเลยนะครับตอนนี้เวลา นะครับตีห้า สิบเจ็ดนาทีนะครับ แอดวิไลกลับจากบ้านสวนมานะครับ กลับมาพบมาเจอกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ครับมาพบมาเจอกันเสาร์นี้นะครับเสาร์ของวันที่สิบเจ็ดนะครับวันจันทร์ที่สิบเจ็ดนะครับ เมื่อวานนี้รัฐบาลกับประกาศผล ฉลากกินแบ่งครับรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เมื่อวานนี้นะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขที่ออกนะครับเจ็ดห้าเจ็ด ห้าหกสามครับเจ็ดห้าเจ็ดห้าหกสาม นั่นคือรางวัลที่หนึ่ง นะครับ สำหรับล่างนะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับล่างคือ สามสองครับสามสอง ครับมาในเช้านี้นะครับเอฟวิไลก็ต้องก่อนอื่นขอแสดงความยินดีอีกรอบหนึ่งกับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่โชคที่มานกันเมื่อวานนี้นะครับ ขอแสดงความยินดี สำหรับ เอฟ ซี ท่านใด นะครับบ่โชคบ่มานเท่ากับว่าเป็นหยังนะครับงวดหน้า นะครับรอบหน้าเฮาว่ากันใหม่นะครับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดา โศกภัยหมานมั่นนะครับ เมื่อวานนี้แอดวิไลจำได้นะครับ เมื่อวานมือก่อนหวยออกเสาร์วันหวยออก แอดวิไลนะครับได้ปล่อยตัวเลขแนวทางครับสายด่วนโคราชนะครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน แต่ว่าบ่รู้ว่ามีผู้จะถูกนำบ่ ตรงๆกันเลยนะครับหกสาม นะครับสำหรับ สายด่วนวันหวยออกนะครับ สายด่วนโคราชนะครับ เมื่อวานนี้แอดวิไลก็ได้สรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งไปแล้ว ครับเช้านี้นะครับเมื่อคืนนี้นะครับก็คือ อนงลักษ์นะครับได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ทันทีเลยนะครับหลังรัฐบาลประกาศผล นะครับ เพราะว่าแนวทางของ อนงลักษ์นะครับ เลขเด่นนะครับ ล่างอย่างเดียว นะครับเด่นมาที่หนึ่ง สอง สาม นะครับแนวทางแตก สาม สองนะครับคุณพ่อคุณแม่ ถือว่ามาทั้งสองตัวนะครับ งวดนี้นะครับอนงลักษ์คำนวณเสร็จส่งมาเลยทันทีนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะ เอามานำเสนอให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันถือว่าเป็นสำนักแรกเลยที่ส่งมานะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ อาครับนี่ครับ ที่แอดวิไลได้ นำเสนอไปเสาร์วันหวยออกครับ อ่า วิ่งสามบนเม็ดเดียวนะครับ แนวทางจับมาให้สองคู่แค่นั้นคือเก้าสามกับหกสาม ปรากฏว่าบนแตกห้าหกสามตรงๆนะครับ แอดวิไลได้มานำเสนอนะครับสายด่วนโคราชนะครับ อ่านี่เอามาให้เบิ่งกันครับอนงลักษ์ครับล่างอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับบน แอดวิไลลงให้ตั้งแต่วันที่สามนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่วันที่สาม อ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับจะมาย่อน ให้เบิ่งอีกรอบนี้นะครับ อ่า บางท่าน เอฟ ซี ว่าบางท่านก็จะว่าเป็นหยังคือต้องย่อนนะครับเพราะว่า เพื่อความเข้าใจ ในแนวทางนะครับแล้วก็มี เอฟ ซี ใหม่ที่เขามาติดตามนะครับเขาก็ต้อง ครับ อ่าเดี๋ยวแอดวิไลจะย้อนให้เบิ่งสักเอาจักสองหวดพ่อ นะครับคุณพ่อคุณแม่ เป็นล่างอย่างเดียวนะครับของอ่อนน้องหลัก ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน เดี๋ยวแอดวิไลจะย้อนให้เบิ่ง นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ อาจจะย้อนให้แค่สองงวดนะครับ ก็คืองวดวันที่หนึ่งมีนาคมกับสิบหกมีนาคมพ่อ นะครับสำหรับหนึ่งเมษายนเขาก็ต้องรอผล อาคุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกาไว้นะครับที่แคปหน้าจอไม่เป็น เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางครับของอนงลักษ์ได้มาแล้วนะครับ เอาใส่เวลาบโดนแป๊บเดียวนะครับ อาคุณพ่อคุณแม่ช่วงนี้ก็พยายามนะครับดูแลรักษาสุขภาพให้ดี อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับคุณพ่อคุณแม่ อากาศเปลี่ยนแปลง แล้วก็ ลมพายุฤดูร้อนนะครับคุณพ่อคุณแม่ ให้ระวังให้ดีบ้านเรือนเอา นะครับดูแลให้แข็งแรงอยู่ตลอดนะครับ แอดวิไลจะย้อนแค่ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับมีนาคม อ่าหนึ่ง ทับสาม ทับหกแปด เราต้องย้อนนะครับ อ่างวดแตกหาซีเอาง่ายๆนะครับย้อนแค่สองงวดพ่อ งวดนั่นนะครับ อ่าอดงรักเด่นมาที่ สี่ ห้า หก แนวทางแตก ห้าสี่นะครับ ห้าสี่ ย้ำว่าแนวทางของอ่อนงลักเป็นล่างอย่างเดียวนะครับอ่า แล้วก็งวดไม่ไม่หมาดๆเมื่อว่านนี้นะครับแนวทางนะครับ งวดประจำวันที่สิบหก ทับสาม ทับหกแปด ย่อนแค่สองงวดพ่อนะครับ ได้มาที่ หนึ่ง สอง สาม แนวทางชุดล่างแตกสาม สอง อ่าย่อนย่อนแค่สองงวดพ่อนะครับคุณพ่อคุณแม่ ย่อนแค่นี้พ่อ งวดนี้นะครับก็คือ งวดประจำวันที่หนึ่ง ทับสี่เดือนเมษายนนะครับต่อไป เดือนที่สี่คือเมษายนทับหกแปด งวดนี้นะครับ อ่อนนงหลักเด่นมาที่ สาม สี่ ห้า ปรากฏว่าสามยังอยู่นะครับ เอฟ ซี สามยังอยู่ อ่าตอนนี้เราก็มารอผลนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่ารอผล นี่คืองวดประจำวันที่หนึ่ง อ่าเมษายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเข้ามารอผลนะครับคุณพ่อคุณแม่ ได้มาที่สามสี่ห้านะครับ สามสี่ห้า แคปหน้าจอ อ่าหลักฐานการลงคลิปแนวทางคือเก่าเหมือนเดิม อ่าลงให้วันที่ครับมื้อนี้วันที่สิบเจ็ดเสาร์ของวันที่สิบเจ็ด วันจันทร์ที่สิบเจ็ดลงให้ อืมลงให้วันที่ จังบ่มีการดราม่านะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ต้องลงหลักฐานไว้ ลงให้วันที่สิบเจ็ด มีนาคม หกแปด นี่คืออ่อนงหลักนะครับคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวแอดวิไลจะให้แคปหน้าจอพร้อมกัน ทั้งของเก่าของใหม่นะครับ อ่านี่คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่กัน นะ ชัดเจนนะครับ เบิ่งให้ดี นะครับ ของเก่าของใหม่นะครับ เบิ่งวันที่ให้ดีนะครับอ่าแคปหน้าจอกันเลย ครับวันนี้นะครับได้สาม สี่ ห้า หนึ่งเมษายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขออภัยหกสิบแปด สาม สี่ ห้า รอบผลนะครับ อาเสาร์นี้จากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปอยู่ดีมีแห้ง ร่างกายสุขภาพแข็งแรงทุกท่านเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ